เรารอมา 6 ปีได้เวลาแล้วครับ แฟนๆ ของอุกจ๋านะครับ จีชางอุกกลับมาอีกครั้งในรอบ 6 ปีครับคุณผู้ชมครับ โดยผู้จัดอย่างบริษัทกังปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนได้เสิร์ฟความฟินครับ มาให้แฟนๆ แล้วนะครับ กับจีชางอุก fan meet in Bangkok นะครับ เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาครับพี่กี้ครับ
ได้มีการจัดงานแถลงข่าวที่ค่ะห้องรอยัลมณียาบอลลูมโรงแรมเรเนซองส์กรุงเทพราชประสงค์ค่ะในงานแถลงข่าวได้มีแฟนๆผู้โชคดีเข้าร่วมชมด้วยนะคะด้านจีชางอุกนะคะบอกว่ารู้สึกดีมากๆที่แฟนๆมาต้อนรับอย่างดีสำหรับงานแฟนมีตวันนี้นะวันเสาร์นี้คือวันนี้นะที่จะเกิดขึ้นมีการเตรียมเพลงมาอีเวนต์เยอะแยะมากมายเลยค่ะสำหรับแฟนๆที่รอคอยแต่สิ่งสำคัญที่สุดคืออยากจะให้แฟนๆได้รับความสนุกความสนานมีความสุขมากๆเมื่อเจอเขารวมถึงเมื่อแฟนๆเรียกเขาว่าอุ๊กจ๋าจีชางอุกก็ตอบเลยว่าไงจ๊ะ
ครับผม
น่ารักภาษาไทยด้วยนะ
น่ารักมากนะครับย้ำอีกทีนะครับสำหรับแฟนๆที่มีบัตรแล้ววันนี้เจอกันนะครับ Royal Paragon Hall ชั้น 5 ศูนย์การค้าสยามพารากอนนะครับเรามีช่วงที่พี่อุ๊กเนี่ยเขาพูดภาษาไทยด้วยนะ
ใช่ค่ะว่าไงจ๊ะเหรอ
เดี๋ยวให้เขาตอบ
เชิญค่ะ
เชิญครับ
พี่ยูครับเป็น mini heart ซะหน่อยได้ไหมครับวันเสาร์นี้ไปพารากอนบังเอิญเดินแวะตรงไหนก็ตามหนึ่งสองสาม
ว่าไงจ๊ะ ผมคืออุกจ๋าของทุกคน และทุกคน เป็นที่รัก ของผม
โอเค
ผมคืออุกจ๋าของทุกคนว่าไงจ๊ะ นี่
อุ๊กจ๋า <laughs> ผมดูพี่อุ๊กแล้วผมรู้สึกว่าเขาหล่อและมีเสน่ห์มาก
ใช่
และที่สำคัญที่สุดนะครับแฟนๆห้องข่าวบันเทิงเดี๋ยว exclusive คุณตุ๊กกี้สุดารัตน์จะไปสัมภาษณ์พี่อุ๊กด้วย
แล้วสำคัญคือเร็วๆนี้ coming soon นะเขาไม่ได้พูดแค่ว่าไงจ๊ะเขาพูดภาษาอีสานด้วย
อันนั้นแน่เดี๋ยวได้ดูกันเร็วๆนี้
ได้เร็วๆต้องติดตามค่ะใช
รอติดตามนะครับ
่